ก็คือกิจกรรมก่อนนอนเมื่อคืนนะคะ ก็เปิดเป็นหนังให้ดูอะค่ะ เป็นเกี่ยวกับอุจจาระของสุนัขอะค่ะ ว่าแบบ มันเกิดมามันก็มีคุณค่าในตัวของมันเหมือนกัน ก็จากกิจกรรมนี้เราก็ได้ข้อคิดว่าทุกอย่างมันมีคุณค่าไม่ได้มีอะไรไม่มีคุณค่าเลยอะค่ะ หลังจากนั้นก็มีพี่ๆให้วาดเป็นแบบเส้นทางชีวิตของเราว่าแบบตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันเนี้ยเราผ่านอะไรมาบ้างที่แบบสำคัญสำคัญ แบบเราก็วาดเสร็จแล้วทีนี้พี่เขาก็เหมือนแบบให้เล่าให้เพื่อนฟังอะค่ะว่าแบบจะแบ่งเป็น2วงอะค่ะก็กลางวงจะมีเทียนแล้วก็ให้เราเปิดใจไปเรื่อยๆรู้สึกชอบกิจกรรมนี้นะคะเพราะว่ามันก็เหมือนมีคนรับฟังเราในเรื่องที่เราไม่เคยพูดกับใครมีคนให้เราระบายให้ฟังแล้วเราก็ได้รับฟังชีวิตของคนอื่นด้วยค่ะว่าแบบชีวิตเขาเป็นยังไงได้รู้ชีวิตเพื่อนมากขึ้นแล้วก็ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ
เช้าวันนี้ก็กินคอนเฟกเป็นข้าวเช้า ก็อร่อยดีนมเย็นดี ตอนกินข้าวคุยกับเพื่อนเพื่อนก็แบบคุยกันร่าเริงสนุกสนาน เพื่อนก็สนิทดีถึงแม้ว่าจะอยู่แค่คืนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ตอนสายก็เขาให้พูดถึงว่าคิดยังไงกับโรงเรียน แล้วก็บอกว่าโรงเรียนในฝันของเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เราก็พูดเขียนไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีนะที่ได้พูดเพราะว่าถึงพูดไงพูดกับเพื่อนที่โรงเรียนก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเวลาเจอเพื่อนก็เจอแต่ที่โรงเรียน ต่อไปก็เป็นกิจกรรมที่เขาแบบว่าให้ดูว่าเราเป็นคนธาตุอะไรก็มีธาตุดินน้ำลมไฟอะไรเงี้ยพอตอนแรกเราก็ไม่เคยนึกว่าเราจะเป็นธาตุอะไรแต่พอมาดูทบทวนก็รู้ว่าเราเป็นธาตุอะไร ไม่เคยคิดไม่เคยจะอะไรมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ รู้สึกดีที่รู้ว่าเราเป็นคนยังไงเป็นแบบนิสัยยังไงจะได้แบบเข้ากับคนอื่นได้ดีอะไรเงี้ยรู้ว่าต้องควรทำตัวยังไงอะไรอย่างงี้
ตอนบ่ายทำกิจกรรมไหลยื้อครับ
เขาจะให้แบ่งกลุ่ม 3 คน 4 กลุ่ม ให้แบ่ง แล้วเขาก็จะให้อุปกรณ์ เขาจะให้ปรึกษากันว่าจะทำอะไรให้เป็นรางลูกแก้ว
วิธีเล่นก็คือทำยังไงก็ได้ให้ลูกแก้วมันไหลได้นานที่สุด ของกลุ่มไหนไหลได้นานที่สุดก็คือชนะครับ
ความยากมันอยู่ตรงที่ว่าตอนแรกๆจะไม่ค่อยสนิทสนมกันเท่าไหร่ทำให้วางแผนอะไรพวกนี้ล่าช้าไปหมดครับ
ก็ช่วยวางแผนนะครับ เพราะกิจกรรมนี้อีกอย่างหนึ่งมันก็คือค้นหาตัวตนของตัวเองว่าเป็นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมหรือธาตุดินนะครับ
จากกิจกรรมที่แล้วผมเป็นธาตุดินครับเป็นตัวหมี
ก็คือของโบ๊ทนี่โบ๊ทเป็นธาตุลมเพราะว่าเป็นคนคิดวางแผนแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่
เป็นคนวางแผนกับคนทำฐานกับตัวเชื่อมครับ
อ๋อขั้นตอนในการวางแผนของโบ๊ทก็คือแบบ วัดความสูงของเสาและความยาวของตาราง ว่าได้แค่ไหนจนกว่าจะถึงที่ finish จุดเสร็จอะครับ